อ่า ปลายๆก็เหมือนไหลด้วยนะน่ะ
ใช่ครับ
เออ ถือว่าพี่โชคดีมากที่แบบเออยังมีชีวิตรอดจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะ Jazz จี เค นะ คันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเอ่อ step เริ่มต้นในการแต่งนะ ก็เป็นล้อท่อโหลด remap อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ ทรงก็ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ทำสีมาอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่กำลังหาร้านแต่งรถที่จบในร้านเดียวนะครับ ก็แนะนำเลยครับ Racetec อ่างศิลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อท่อโหลด strut ฟิล์มกรองแสงเคลือบเซรามิกรวมถึง remap อะไรเงี้ยคือ Racetec มีหมดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ Racetec อ่างศิลานะครับ ใครไปก็ติดต่อพี่นิวได้เลย และสำหรับใครที่ไปใช้บริการนะครับ บอกมาจากช่องงงสินะนะครับ ราคาพิเศษแน่นอนนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ โอเค สวัสดีครับ ก็แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ เบนซ์ครับ
อ๋อชื่อเบนซ์อันนี้มาจากไหนเอ่ย
ครับ มาจากระยองครับ
ระยองเนาะ
ครับ
อ่าตอนนี้พี่เบนซ์อยู่กลุ่มมีกลุ่มมีอะไรไหม
เป็นกลุ่ม Believe ครับ
Believe
กับกูขับ จี เค ระยอง
อ๋อ กูขับ จี เค ระยองเนาะ
ครับ
โอเค สอบถามเลยว่ารถซิ่งคันแรกของพี่เบนซ์เนี่ยเป็นรุ่นอะไรครับ
แจ๊ส จี อี ครับ
อ๋อขับ จี อี มาก่อน
ใช่ครับ
อ่าแล้วแล้วแล้วทำไมเลือกเป็น จี เค
คันนั้นคว่ำครับเละทั้งคันเลย
อ๋ออ๋อสมบัติคือยับ
ใช่
หมดเลย
ขายซากทิ้ง
โอ้ขายซากเลยเหรอ
ครับ
แล้วรอดไปได้ไง
ได้แผลอยู่
อ๋อเออเออถือว่าถือว่าโชคดีนะ
นิดนิดหน่อยหน่อย ใช่มีรูปอยู่
ถ้ารถ อ๋อมีรูปอยู่ด้วยโอเคเดี๋ยวผมขอรูปไว้ขึ้นแล้วกัน
ได้ครับ
โอเคถือว่าพี่โชคดีมากที่แบบเออยังมีชีวิตรอดจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะเออเออเออ
ใช่ครับมีแต่คนเห็นรถแล้วก็ว่าไม่รอด
เออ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 ถือว่าโชคดีมากนะเออก็นี่ก็เหมือนเป็นบทเรียนของเรา
ใช่ครับใช่
ว่า ขับระมัดระวังมากขึ้นอะไรประมาณนั้น
ขับเร็วด้วยครับ
อ๋อขับเร็วด้วยอืมโอเคก็ผ่านไปแล้ว <laughs> โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่อ่ะก็เดี๋ยวอยากจะให้พี่เบนซ์เนี่ยช่วยรีวิวรถของพี่เบนซ์หน่อยว่าเออทำอะไรยังไงมาบ้างใน
ผ่านไปแล้วเริ่มใหม่ละ
step แบบเนี่ยตอนนี้เลยเออก็เริ่มจากภายนอกก่อนก็ได้ครับ
ครับ ก็ภายนอกก็มีสีครับ สีเป็น
อ่ะ
วาย ห้าหก
อ๋อ วาย ห้าหก ก็เป็น Spoon ใช่ปะ วายห้าหกอ่ะ Spoon โอเคโหสวยนะ
อืมน่าจะใช่ครับ ครับ ทำจากแจ๊บอะครับ
เจฟเจฟเออเจฟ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 มาแหละผมก็ไม่รู้จะออกเสียงไงอู่แกโอเคอ่าสีสวยนะอันนี้สวยๆเลย
เจฟเจฟแจ๊บ แล้วก็เป็นกระจังเขี้ยวครับ
อ่ากระจังเขี้ยว
จังเขี้ยวงานไทยบ้านเรา
อ๋อ อันนี้เป็นงานไทยบ้านเราใช่ไหมที่เป็นเหมือนเรียกว่าตัวเทียบอะเหรอ
งาน ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เออเออเออแต่ก็ สวยนะ ราคาเห็นว่า ถูกกว่าเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่ครับอันนี้น่าจะประมาณสี่พันห้า
ใช่ไหม
ห้าพัน
เออเออสี่พันห้าห้าพันถ้าถ้าตัวของมันก็จะไปหมื่นแล้วมั้ยหมื่นน่ะดิหมื่นดิ
นี่ก็เป็นเฮดดำ
อ๋อ นี่ก็เฮดดำ
แต่ผมติดฟิล์มฟิล์มดำ
อ๋อ เป็นเฮดดำแต่ว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนลมดำคือพี่ติดฟิล์มดำไปอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ให้มันดูมีมิติกว่าเดิม
อ่าโอเค มันจะได้ไม่ไม่สว่างมากก็ได้ทึบๆอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ แล้วก็เป็นชุดดำเงา
อ๋อ ก็คืออันนี้ให้เขาพ่นเพิ่มเหรอพี่
เป็น
ใช่ปะ
ของงานเทียบหมดเลยครับพี่งานงานไทยบ้านเราหมดเลยเนี่ย
อ่า อ่ะอันนี้เป็นไม่ได้พ่นเหรอแต่ว่าเป็น
ไม่ได้พ่นครับ คือซื้อมาเป็นดำเงาเลยครับ
เป็นเงาเงาเลย
มันมีขายครับตอนเนี้ย
เออว่ะ อ๋อ โอเค สวยเลย นี่ถือว่าสวยเลย อ่า โอเคครับผม อ่ะและนี้ก็มามากับชุดนี้เลยเหรอ
มา มาอย่างนี้เลยครับกรอบเกิบครบเลย
ตัดหมอก อ๋อ
ครับ
ก็คือชุดนี้มากับตัดหมอกนี้เลย
ใช่ครับ
เออว่ะ
ก็ผมเอาชุดเก่าไปเคม
อ่า
ผมเอาชุดเก่าไปเคมได้อันนี้
อ่า ได้กระดังอ่า
อันนี้เป็นดำเงา
อ่า เออ
แล้วก็ผมเคมครึ่งครึ่งหน้าเพราะว่ามันโดนหินโดนอะไรครับ
อ๋อ
หมดไปสองสองหมื่นสี่
ก็คือ คือจ่ายเขาเพิ่มสองหมื่นสี่หรือ
จ่ายจ่ายเพิ่มประมาณห้าพัน
อ่ะจ่ายเพิ่มห้าพันเออว่ะ
อันนี้เราเคม
อ่าอ่าอ่าครับผม
เหมือนเราจ่ายแค่พวกชุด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 แต่งครับ
อ่า ชุด part แล้วก็อันนี้เขาก็ทำสีทำอะไรไป
ครับ อันนี้ก็เบิกศูนย์ทำสีใหม่เบิกศูนย์
เออว่ะถือว่าคุ้มนะ
ครับ
ลดห้าพันเองอะ หล่อเลย กระจังก็สวยเดินเติร์ดเติร์ดเติร์ด หล่อทุกจุด อ่ะโอเค ก็ทำสีมาแล้วก็หน้าก็เป็น อาร์ เอส อะไรประมาณนี้อ่ะ
ใช่ครับ
ต่อมาดูที่ล้อแล้วกันครับ
ล้อก็ โปรวันครับ
อ่าโปรวัน อันนี้สเปคอะไรครับล้อ
สิบห้ากว้างเจ็ดออฟสามสาม
ออฟสามสามอ่าสิบห้ากว้างเจ็ดออฟสามสาม
ครับ
โอเค อันนี้ อันนี้โดนมาเท่าไหร่ครับ
นี้ผมได้มือสองในกลุ่มมาหกพัน
อ๋อ อ๋อเออมือสองก็ดีนะ
ครับ
ราคาถูกแล้วก็เบื่อก็
เบื่อเบื่อล้อบ่อยด้วยผม
เอออ๋อ เป็นคนเบื่อล้อบ่อย เบื่อก็เปลี่ยน
แต่ก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยเรื่อย จนมาเนี่ยได้เกือบสองปีแล้ว
<laughs> เออ อันนี้เห็นอยู่นานนะ
ชุดนี้
อันนี้อันนี้เห็น
ใช่ฮะ
อันนี้เห็นใส่นานมากเลยนะ
ปกติเปลี่ยนบ่อย
แสดงว่าชอบ ชอบแล้ว
ผมว่ามันคีนดี
<laughs> อ๋อ มันคลีนดี โอเค เออ แต่มันสวยนะ มันแบบดูไม่เบื่อพูดง่ายๆ
ครับ
เออ อ่ะ ส่วนล้อ ส่วนยาง ยางเป็นของอะไรครับ
ยางของแลนเซลครับ
แลนซิลไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ยินเลยนะ
งานเป็นของไทยเนี่ยนะครับ
อ่า งานไทย อันนี้สเปคเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเก้าห้าห้าสิบ
อ่า หนึ่งเก้าห้าห้าสิบ โอ้โห
สิบห้า
อันนี้โหลดใช้โช้คของอะไรพี่
เฮดไดครับ
เป็นเฮดไดโหลดประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
หน้า หน้าประมาณห้าสิบครึ่งหลังห้าเอ็ด
อ่า ห้าสิบครึ่งนี้มันสุดยัง เหมือน
ได้อีกแต่ก่อนผมโหลดสี่เก้าแข็งแตกก็เลยเอาขึ้น
ได้อีกได้ครับ อ๋อ โลไปสี่เก้าเลย ไม่อมแบบหายไปเลยหรือยังอะ
อมเลยครับแล้วพี่ก็ปรับ camber เข้าให้มันกินยางด้วยก็เลยเอาขึ้น
อ๋อ คือลงไปสุดแล้วมันขับลำบาก ใช้งานลำบากว่างั้น
ใช่ แข็งแตกไปเลย
โอ้โดนอะไรอ่ะ หรือว่า
เป็นหลังเต่าถนนนะครับ
อ๋อ ไอ้เนินมันรถสิบล้ออะไรเงี้ยเหรอโอ้ย
นั่นแหละมาเร็วๆก็เรียบร้อย
เออ ไอเนี่ย ไอนี่ไอตัวอันตรายเลย
ก็เลยเอาขึ้น
อ่าก็มาเป็นห้าสิบครึ่งเนาะขับได้สบายสบายนะถือว่าสวยนะเออถือว่า
ครับ หยอดนิดหน่อย
อ่าถือว่าสวยเลยอ่าเดี๋ยวให้ดูดูดูเขาเรียกว่าอะไร feeling ของห้าสิบครึ่งแล้วก็ห้าห้าหนึ่งใช่ปะ
ครับ
อันนี้ถือว่าสวยเลยครับนี่จ้าบจัดอืมโอเคแล้วอันนี้โช้คปรับอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่พอจำได้ปะ
ประมาณค่ากลางๆอะครับ ไปทางแข็งหน่อยเพราะว่าเราขับรถเร็วด้วย
อ่า อ๋อคือชอบขับรถเร็วด้วยอย่าขับรถเร็วพี่พี่มีประวัติอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
<laughs> โอเค
แต่อันเก่าที่ว่านั่นโช้คอันนั้นเป็นโช้คเดิมทำมันไม่เอาเลย
ใช่ไหม อ๋ออัดน้ำมันมันไม่เอาถนนเลยเวลาเร็วๆอืมโอเคมาต่อกันที่ด้านหลังดีกว่าทำอะไรไปบ้างครับ
ไม่เอาถนนใช่ ด้านหลังก็มีไล่ตั้งแต่ข้างบนเลยก็ใส่เป็นหางมูเก้น
อ่ะ อ๋ออันนี้เป็นหางมูเก้น
ครับ
สีดำโอ้ใส่กับตัวนี้ได้เลยเหรอตรงรุ่น
ครับ ผมแปะ สาม เอ็ม ไว้อะ
อ๋อนี่แปะเหรอ
ใช่อะ
อยู่เหรอ
อยู่
เอาเรื่องว่ะ
เนี่ยตั้งนานแล้ว
เชี่ยแข็งโป๊ก <laughs> เฮ้ยอันนี้ของจริงอันนี้แปะสามเอของจริงเออแต่ว่ามันมันก็เหมือนมีหมุดแบบตรงรุ่นของมันนะ
อยู่ สาม เอ็ม อย่างเดียวเลยครับ ใช่อันนี้ ใช่ครับมีคือเราเจาะก็ได้เจาะก็ตรงรุ่นเลยนะครับ
อ่ะก็คือไม่ได้เจาะ
เอ่อถ้าเราไม่เจาะปุ๊บเราใส่ตัวที่มันมีหางอยู่แล้วตรงรุ่นเลย
อ่ะอ๋อ
แต่อันนี้ไม่ได้เจาะอันนี้แปะเอา
อันนี้คือพี่แปะเอา
พอเบื่อเบื่อก็ถอดได้
เฮียพี่แปะก็เอาหรือโบกปูนวะเนี่ยโคตรแน่นอ่ะเออแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบรับ
แรกๆไม่แน่นขนาดนี้อยู่ไปนานๆมันแน่นเอง
อ่ะ อ๋อแน่ๆมันโยกๆใช่ป่ะยางมันยังนุ่มอยู่ไง
ใช่อะ ใช่
เออเพราะ
เหมือนว่ามันโดนแดดแล้วมันกาวมันแข็งกว่าเดิมนิ่มกว่าเดิม
อ๋อ โอเคอ่ะข้างด้านหลังทำอะไรอีกครับ
ก็มีคาดเอวครับเป็นของมันจะออกลมดำๆหน่อยครับเป็นของไฮบริด
อ๋อลมลมดำใช่ป่ะ อืมอ๋อเป็นไฮบริดลมดำโอเค
แท้ แล้วก็หมุดอุด
อ่าหมดปักน้ำฝนแล้วก็มีเฮด
เฮดดำเหมือนเดิมครับแปะฟิล์ม
เฮดดำเหมือนเดิมแล้วก็แปะฟิล์มดำเหมือนเดิม
ครับ
เพื่อคุมโทนคุมโทนนี่อันนี้เหมือนจะคุมโทนเหรอเขาเรียกว่าเหลืองดำใช่ไหมเหลืองดำล้อขาว
เหลืองดำ มีแต่ล้อบอล
อ่าสามสีสามสีพอในรถโอเคอ่ะด้านหลังกันชน
กันชนก็เป็น อาร์ เอส บ้านเราครับแล้วก็อันนี้เป็นดิฟเฟเจอร์หลัง อาร์ เอส
อ๋อดิฟหลัง
ตัว Japan เลยอันนี้แท้ครับ
อ๋ออันนี้แท้ใช่ไหม
อันนี้งานบ้านเราทับทีมงานบ้านเราแต่อันนี้เป็นตัวไฮบริดนะ
อ่า
ผมแปะ
อ๋อไอ
สีแดงไว้
แท้ของเรามันจะอ่าญี่ปุ่นมันจะเป็นสีขาวใช่ปะ
มันมีทั้งสีขาวสีแดงด้วย
สีเหมือน สีทอท้อนแสงใช่ปะ
อ่าครับใช่ครับ
อ่าแต่นี้คือแปะเป็นสีแดง
ใช่ครับ
โอเคและอันนี้ก็ทับทิม
ใช่ทับทิมครับ
อ่าครับผม
อันนี้งานบ้านเรา
ถือว่าหล่อนะแค่นี้ก็หล่อแล้วใน step แบบเริ่มต้นสวยนะ
ครับ
เออถือว่าสวยเลยอ่ะท่อเป็นของอะไรครับพี่
เจ ที ซี ครับ
เป็น เจ ที ซี อันนี้เดินยังไงบ้างครับ
มีแค่ head
เดินไว้หรือมีแค่ปลายอ๋อ
head แล้วก็ปลายครับ
เฮดปลายใช่ไหม
กลางเดิม
อ่าขอฟังเสียงหน่อยเฮดปลายกลางเดิม
ได้
กี่นิ้วอ่ะอันนี้ หนึ่งจุดหก หรือสอง
หนึ่งจุดหกครับ
อ๋อโอเค เติมให้นิดนึง
นุ่มๆ
อีกนิดอีกนิด อีกนิดนึง อ่าโอเคก็ประมาณนี้ อ่ะ ภายนอกอะไร หมดแล้วยังเอ่ย
ภายนอกมีแค่เนี้ยครับ
อ่ามีประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยว มาดูภายในกันดีกว่าว่าทำอะไรไปบ้างแล้วกันอ่าโอเคครับขออนุญาต
ได้ครับ เปิดได้เลยครับ นายมีเดิมๆเลยมีเบาะตัวเดียว
อ่าข้างในก็เป็นแบบ เดิมนะแล้วก็มี
เบาะตัวเนี้ยที่ทำให้ผมรอดด้วย
เบาะหนึ่งตัว อ๋อเบาะตัวนี้เหรอ
<laughs> ใช่อะ
เออแต่เบาะเนี้ยแม่งโคตรสำคัญนะบอกเลย
ตั้งแต่คันเก่า งานไทยครับ อันนี้บอกงานไทย
อ่า
งานบ้านเรา
คือเบาะเนี่ยถ้าเบาะเดิมอ่ะจะเห็นว่ามันไม่ได้หุ้มสรีระของเราเว้ย
ก็คนที่มากับผมอะครับ
อ่า
กระเด็นออกไปนอกรถ
ไอ้เหี้ยไปไหนวะนะ
ตัวร้อยโลอะ
โอ้โห คือคนนั้นกระเด็น
คันเก่าอะ
ออกไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้แต่เรา
ผมติดอยู่
เราอยู่อยู่กับรถ
อยู่ ใช่ครับ แต่ไม่คาดไม่คาดเบลนะ
เออ
แต่ไม่ออก
ไม่คาดแต่ก็ไม่ได้หลุด
พวงมาลัยบี้แบบบี้ไปหมดเลยครับ ตอนแรกใส่พวงมาลัยแต่งใช่ครับ
อ๋อ แต่งใช่ไหม เหล็กบี้หมดเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้เก็บแอร์แบ็กก็ใช้แล้ว
ใช่ครับ อันนี้ พวงมาลัยเดิมดีกว่า
<laughs> เออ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 ความมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
มีประสบการณ์แล้ว
เออประสบการณ์แล้วมันเก็บไว้ใช้ก็ดีแต่ว่าถ้าเป็นพวงมาลัยแบบแท้น่ะมันก็ไม่ฉีกนะผมไม่รู้ว่ามันจะฉีกแหลมมีความแหลมคมแต่พวงมาลัยแบบ
ใช่ ใช่ ถ้าแท้น่าจะดีกว่านั้นเยอะ
เออ
อันนั้นมันแบบไปหมดเลยครับ
เออ อันนี้คือชนปุ๊บบี้ไปเลยใช่ไหมเออแล้วคือ
ใช่ครับ ดีมันไม่ทิ่มอกอะ
ใช่เออที่น่าความน่ากลัวของมันไอ้พวกก้านดอกไม้หรือก้านอะไรเนี่ยแม่ง
ครับ
เวลามันชนอ่ะแม่งชอบแบบ
ใช่
มันมัน
ไอ้นี่หลุดออกเนี่ยแล้วมันจะ
เออไอ้ไอ้ตรงพวงมันหลุดออกเว้ย
แต่อันนี้ไม่หลุดนะ แต่มันพับไป
อ๋อมันบี้ไปอ่าโอเคก็น่ากลัวแอร์แบ็กปลอดภัยสุดตอนนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ก็เลยเอาไว้ดีกว่า
อืมอืมอ่ะใส่ไว้รอๆโอเค
เดี๋ยวมันจะ ขับผมว่ามันขับสบายกว่าเบาะเดิมด้วย
เออมันนั่งสบายลง
ผมชอบเวลาเราแบบโค้งเคิ้งมันไม่หลุดออกจากเบาะเนี้ย
อ่ามันมันไม่มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เอียงเอียงตามใช่ปะมันมันรับสรีระเราได้ปะอ่าโอเคภายในประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ภายใน ไม่มีอะไรครับเดิม
ก็เดี๋ยวขอดูด้านหน้ารถหน่อยแล้วกัน อ่า โอ้นี่เขาก็พ่นขอบมาเลยเนาะพ่นมายันนี่นี่นี่
ใช่ใช่ครับพ่นขอบไม่ไม่ได้พ่นเฉพาะข้างในห้องเครื่อง
เออแค่ไม่ได้แค่ไม่ได้พ่นด้านในอ๋อ
ครับ
อันนี้ก็คงคอนเซปต์เดิมๆอยู่เพราะว่า
เดิมครับ มีแค่กรองอย่างเดียว เปลี่ยนแค่กรองอย่างเดียว
อืมก็เป็นกอง Data Trade แล้วก็ remap เฉยๆใช่ปะ
เพราะว่าวิ่งบางทีผมวิ่งทางไกลด้วยบ้านแฟนเชียงลงเชียงรายอย่างเงี้ย
โห ขึ้นเชียงรายเลยเหรอ
เลยใช่ครับ นี่ก็ไปมา พันโลรวดเดียว
เออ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 
ไม่อยากเลยไม่อยากทำเยอะใช่ครับ
ชิวๆเลย อ่าโอเค
ไว้ขับ ทำงานครับ
อ่า ถือว่า
แต่ง
แต่งใช้งาน
ใช้งานครับ
อ่าโอเคมีโปรเจกต์จะทำอะไรอีกไหมที่คิดไว้
ไม่มี
ไม่มีก็คือใช้งานไปก่อน
อยากได้พวกอยากเก็บพวก พวกชุดเบรกชุดอะไรมากกว่า
อ่าแต่งสวยมากกว่าไม่ชอบรถแรง
ใช่ใช่ ไม่
อ่า
เบื่อเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วแรงเบื่อแล้วเพราะว่าเข็ดเข็ดอะดิเข็ดอะดิเข็ดอะดิ
มันเข็ดครับ แรงไปก็ไม่ได้
เออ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 
ขับทุกวัน แรงทุกวัน
เออเออแต่ว่าแต่งสวยมันยังเวลาแบบมีมีปัญหาเรื่องเงินมาถอดขายได้นะ
เรายังมีคันเดียวอยู่ด้วยครับ เรายังทำ
อ๋อ ถ้ามีปัญหาก็หนูนแฟนก็นั่งสองแถวใช่ปะ
เยอะไม่ได้ <laughs> โดนบ่นเลย
อ๋อโดนบ่นเนาะ <laughs> เออเออดีดีดีอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคันนี้นะ
ครับ
โอเคก็เดี๋ยวขอไปลองนั่งรถเล่นด้วยสักแป๊บหนึ่งแล้วกันอ่าได้ครับงั้นรบกวนด้วย
ได้ได้ครับ
ใครที่สนใจ preset สำหรับรถซิ่ง สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ได้แล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรเจ๋ง
กดได้เลย แต่เสียงไม่มีเข้าเลยนะเสียงไม่ค่อยเข้ารถเท่าไหร่ ถือว่าขึ้นเร็ว ปลายๆก็เหมือนไหลด้วยนะน่ะ
ใช่ครับมัน
เออ
เหมือนมันได้เฮดช่วยตอนปลายอ่ะ
เออเออถือว่าโอเค แต่โช้คเนี่ยเหมือนต้องไปต้องไปเอาต้องไปไซส์อีกหน่อยนึง
ให้มันแข็งหรือนิ่มกว่านี้
โช้คเหรอ ต้องเราเราต้องลองไปไล่ดูว่ามันมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะแต่เหมือนหลังอ่ะโยนโยน
ครับ
รู้สึกนะ โอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดของ Jazz จี เค คันนี้สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยก็เม้นไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบแล้วเดี๋ยวผมก็ให้พี่เขามาตอบอะไรประมาณนั้นก็อย่าลืมครับใครที่หาร้านแต่งรถครับ Racetec อ่างศิลานะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย